เจริญพรนะโมพุทธายะ ไปยังไงนั่งรอ หันใจทิม เมื่อคมคึด <laughs> คนขาดสติ ขาดสตินั่งหายใจทิ้งเฉยๆคนไม่มีสติสตัง เขาก็เรียกว่าผีบ้า ขยันถึงขนาดนั้นเนี่ยจึงจะได้เลย ไม่ใช่ว่าจะ เผลอจิตก็วิ่งหนีไป มีสติอยู่ก็รู้ลมหายใจ พ่อแม่ของกิเลส พ่อแม่ของจิต ของกิเลสก็คืออารมณ์นั่นนะ ปั๊บมันก็หนีจากลมหายใจไป วิ่งไปหาเรื่องอะไรล่ะ ใช่ไหม ไปว่าเจ้า นั่งมัดมือนั่งงยังไงนี่ บ่ได้ยัง นั่งแนมความคิด เพิ่นให้อานาปานสติ บ่เห็นจักเที่ย นั่นจึงถูกอานาปานสติฝึกสติใส่กับลมหายใจเข้าออก จึงจะเห็น นี่แหละ ทำให้มากเจริญให้มากนั่นได้เจโตวิมุตติตัว ได้ปัญญาวิมุตติ จิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าท่าน ไม่ว่ากันทำมันก็ไม่ได้แล้ว พากันทำเอา มีทางเดียวนี่แหละ ทางอันเอกที่ บุคคลไต่เต้าเข้าสู่พระนิพพาน ก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่ไหนล่ะที่ไหนฮะ อยู่ไส ฮะ โอ้ยคือตอบถูกแต่มันเห็นจักเที่ยว่าอย่างนี้ ก็อยู่น้ำเฮานี่แหล้ว ในลมหายใจมันก็มีศีลสมาธิปัญญาอยู่หั่น มีมรรคผลนิพพานอยู่หั่นนี่มรรคคือศีลสมาธิปัญญา สิแปลงหาเส เกิดจากลมหายใจนี่แหละ สติปัฏฐานสี่ก็อยู่นี่แหละ นี่ลมหายใจนี่แหละเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ก็คือลมหายใจ กายในกายก็คือลมหายใจ เวทนา ดูลมหายใจดูไปดูมาก็ จิตนุ่มนวล อ่อนลงนุ่มลง ก็เกิดปีติสุขขึ้นมาท่านลมหายใจเบาลงเบาลงกายละหู มันอยู่ไกลบ่ให้นะ ปีติสุขนี่มันเกิดอยู่ภายใน เรียกว่าเวทนา นี่แหละเวทนา พอโยมมองอื่น อารมณ์นี่แหละปีติสุขนี่แหละไปประกอบจิต ไปผสมจิต ก็เรียกว่าเวทนาเกิดขึ้นนั่น เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารตินะ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะโลเก อภิชาโทมนัสสัง อันว่าอยู่ไสล่ะ ก็อยู่ลมหายใจอันเดียวนี้ เห็นจิตในจิตก็อยู่นี่แหละเนี่ย จิตมันก็อยู่ในลมนี่แหละความก็คิดมันก็คิดขึ้นจากนี่แหละ จิตโกรธจิตโลภจิตหลงจิต บ่โกรธโลภบ่หลงมันก็อยู่ ในใจเฮาเนี่ย มันไม่อยู่ในลมหายใจนี่เองเข้าใจบ่ หมู่เจ้าไม่ครับบ่ตั้งใจเอาแน่ ตั้งใจเอาเฮ็ดเอาตัว นั่นละ อานาปานสติเท่านั้น ได้ยินบ่ล่ะเน้นรู้จักอานาปานสติว่า อ่าลมหายใจเข้าออก มีสติระลึกโลลมหายใจเข้าออกเข้าออก ก็เรียกว่าภาวนาเท่านั้น ภาวนามันก็แบ่งออกเป็นสองอย่าง สมถภาวนาก็คือจิตสงบ วิปัสสนาภาวนาก็จิตรู้แจ้ง รู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้านี่ มันมีเท่านั้นนะ รู้ว่าขันธ์ห้าว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเท่านี้ เรามีตัวว่ามีตนมีสัตว์มีคนอยู่นี่รู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้า วิปัสสนารู้แจ้ง รู้แจ้งซึ่งก้อนสะบนกายรู้แจ้งซึ่งขันธ์ห้า ละมิจฉาทิฏฐิได้ เท่านี้ มันไม่อยู่ไกล ความเห็นผิด เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเรานั่น เห็นผิดหรือเห็นถูก ขันธ์ห้าเป็นเรานี่เห็นผิดหรือเป็นถูก มันก็มีเท่านั้นน่ะวิปัสสนา ขันธ์ห้ามีจริงไหมเนี่ย ไม่มีเนี่ย ขันธ์ห้าเป็นเราไหม มีอยู่ในเราไหม เมื่อตาเห็นรูปชัดเราเห็นไหมนี่มันอยู่นี่ ถ้าใคร ละมิจฉาทิฏฐิได้ก็ สัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้น มิจฉาทิฏฐิแปลว่าหยังงอง ฮะ แปลว่าหยังก่อน เห็นผิด สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง มิจฉาทิฏฐิก็เห็นผิดท่าน เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าเห็นผิด เขาว่าผีบ้า ได้ยินไหมล่ะ หายเป็นบ้าหรือยัง ฮะ พูดปดไปเลย ตก เป็นพระโสดาบันบ่ได้เลย พูดปดพูดโกหกหลอกลวงนี่ไม่ใช่ พระโสดาบันนะเด้ มันบ่ได้แบ่งหายากอีหยัง กายดีวาจาดีใจดีคำสอนของพระเจ้าก็มีสามอย่างเท่านี้ กายวาจาใจเท่านี้ ผู้ใดนำเอาพระธรรมคำสอนไปปฏิบัติ เอากายวาจาใจปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่า สงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วเท่านั้นไหม มันที่ยากอีหยังล่ะเหรอ สีมีตัวเป็นบ่สีมีลัก นั่นลักนี่ขี้ขโมยมีบ่คันแม่นมีพระโสดาบัน มันมีแค่นี้การปฏิบัติ ได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็ ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้ก็ อ่านั่งสมาธิทันบาล อานาปานสติทน มันมีเท่านี้วิธีปฏิบัติย่อลงมา ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้เกิดปัญญาอีกเท่านั้น มันสิอยู่ไส พระนิพพาน จะไปหลบลี้หนีไปอยู่ที่ไหน ได้เจโตวิมุตติก็ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า มันก็มีเท่านั้น